ดูความเร็วโอ้โห โอ้โห มันถอดโทเทมอย่างเนี่ย เออของมึงขึ้นเหลืองปะ เออเหลืองเหมือนกัน มันไม่แดงว่ะ เออ เหลืองก็ดีกว่า อะ นักปั่นไฟครับ ได้บัฟด้วยใช่ป่ะมึงอะ บัฟอีก 5% อย่างไวอะ โอ้โหอะไรวะนะ เพื่อนจุกไปก่อน โอ้โห อะไรวะน่ะ วิทวะเว้ยจบวิทวะมาเว้ยปั่นยังไว วิทวะสี่เปอร์ อีเปอร์นี้ไม่ทำงานเลย เออเสร็จแล้ว โง่ ร้อง ร้องแล้วล่ะ น่าจะยอม ยอม ยอม